ผมประเสริฐกิจที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ครับ
อันนี้จะขึ้นสนามบิน
อ๋อบัส
อ๋อจะเข้าไปผมหรอ
นำเรียนท่านว่ามันจะเป็น
ครับ
ข้อเสนอละเอียดกันขอขอท่านประวิตรหน่อยขอขอขอยื่นกับท่านนะครับแล้วก็ให้ท่านได้รับทราบข้อมูลจากพี่น้องด้วย ก็จะเป็นเรื่องการโครงการผันน้ำแม่ยวมเรื่องพื้นที่เขตรัฐพิเศษเรื่องการเข้าถึงการบริโภคเรื่องที่ดินกทชซึ่งจะต้องสอดรับกับหลักจารีตประเพณีของชาวบ้านแล้วก็กรณีเหมืองหินที่แม่ลาน้อย มีห้าข้อนะครับ
ข้างใน เรื่องของ
ดูที่หมายจุดสองเลย
ดู มันไม่ได้
ขอคัดค้านเหรอ
อันนี้โครงการน้ำยวมครับโครงการน้ำยวม
ผังน้ำ
โครงการน้ำยวม
คือครับคืออาจจะมีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ เพราะว่าเราเราได้สร้างโครงการค่อนข้างโครงการใหญ่โครงการใหญ่เนี่ยบางทีบางครั้งเราก็จะส่งผลกระทบและทีนี้ในเรื่องของความไม่เห็นของพี่น้องประชาชนเนี่ย ก็คือในเรื่องของปัญหาจะบานปลาย
ผมนายสืบพันธ์นิบุตร ร้อยสองครับ
ค่าไหลเฉลี่ยเพียง ห้าพันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาท จุดห้าสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับขึ้นมาพัก
งานของคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอนป่าแม่เงาและป่าแม่สำเพ็งป่าสารวิน ให้ผู้ได้รับการคัดเลือกทำกินในชุมชนแล้วจำนวนพัฒนาอาชีพและการตลาดให้กับประชาชนในพื้นที่ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมและพัฒนาอาชีพตาม
หนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยนโยบายที่ดินแห่งชาติและนายสมศักดิ์สุภโกสัพพโกศลกุลผู้แทนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรียนเชิญบนเวทีครับ ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่สะเรียงเนื้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าไร่
ให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้ควบคุมทุกพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นว่าเป็นระบบ
บาท เรื่องที่ดินนี้เป็นเรื่องที่ รัฐบาลให้ความสนใจอย่างมากที่อยากที่จะให้ประชาชนได้มีที่อยู่ที่ทำกินให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเป็น
ก็ก็
อาหาร โดยชุมชนได้ช่วยกันดูแลนะครับ ป่าต้นน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ตลอดหลายชั่วอายุคน แต่โครงการนี้จะทำให้ ชาวบ้านเนี่ยต้องสูญเสียทั้งที่ดินนะครับ บ้านเรือนแล้วก็ที่ทำกิน พื้นที่ทางจิตวิญญาณ พื้นที่ป่าไม้ ป่าต้นน้ำ
ครับในวันนี้ที่นายกรองนายกรัฐมนตรีมาเนี่ย ได้มายื่นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างครับ
วันนี้ที่ภาคประชาชน ที่มายื่นหนังสือมีสองเรื่องครับก็
ครับ
ก็คือในพื้นที่จริงก็คือเรื่องการผันน้ำยวมเพิ่มปริมาณต้นทุน เขื่อนภูมิพลครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนที่สองก็คือประเด็นของทรัพยากร เครือข่ายทรัพยากรลุ่มน้ำจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็คือจะเป็นเรื่องของ เรื่องเขื่อนด้วยครับเนาะแล้วก็ส่วนที่สองก็ก็เรื่องของ
อ๋อ
เอ่อเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของคอทชครับ
อ๋อ
แล้วก็เรื่องที่สามเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาสาธารณูปโภคในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพราะว่ามันติดขัดเรื่องข้อกฎหมายเรื่องเขตอุทยานครับแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็อีกส่วนก็คือ เรื่องที่สามก็ จะเป็นเรื่องของ เอ่อ ประกาศ นโยบายของมติคมสามสามสิบเออสามสิงหาห้าสามครับ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าต้องผลักดันให้เป็นกฎหมายให้ได้แล้วก็ ขอความร่วมมือ ให้ผู้ว่าเออให้นายก ลงนาม เพื่อเข้ากฎหมายให้ได้ครับ
ครับผม
ครับผมผมครับ
ขอบพระคุณมากครับ